เป็ด เชิญยิ้มล้วงไหปองจับเลขเด็ดสามตัวณวัดประดู่อัมพวาหลังแม่นติดกันทุกงวด นักแสดงตลกอาวุโส เป็ด เชิญยิ้ม กลายเป็นขวัญใจของบรรดาแฟนคลับและคอหวยไปแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงความแม่นจากการล้วงไหของเจ้าตัวที่เฮงมากๆ หลายคนรับโชคกันไปติดๆถึงสี่งวดด้วยกันจนกลายเป็นความหวังของหมู่บ้านไปแล้วทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือนเพราะเชื่อว่าเป็ด เชิญยิ้มจะมีเลขนำโชคเลขเด็ดมาฝาก เป็ด เชิญยิ้มล้วงไหปิงปองจับเลขเด็ดสามตัวณวัดประดู่ อัมพวา ล่าสุดใน TikTok พี อี ดี พี โอ วี ไอ เจ ไอ ที ได้ลงคลิปหลังจากไหว้พระทำบุญณวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยโกบอยยูทูบเบอร์คนดังและจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มที่ร่วมเดินทางมาทำบุญในครั้งนี้ด้วยและหลังจากนั้นเป็ด เชิญยิ้มได้ทำการล้วงไหเพื่อหยิบเลขเด็ดสามตัว ซึ่งจากการหยิบเลขล้วงไหนั่นผลปรากฏว่าได้เลข สี่ถึงแปดถึงสอง และในคอมเมนต์มีแฟนคลับเข้ามาสอบถามว่าเป็ดนั้นชอบเลขอะไรและเจ้าตัวได้ตอบกลับไปว่าแปด มุมมองของชาวเน็ตความแม่นของเป็ด เชิญยิ้ม หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าความแม่นของเป็ด เชิญยิ้มอาจเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรืออาจเป็นเพราะความเชื่อของคนในสังคมที่มองว่าการทำบุญและการล้วงไหเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนเชื่อว่าเป็ด เชิญยิ้มอาจมีสัมผัสพิเศษ หรือมีเทคนิคในการล้วงไหทำให้ได้เลขเด็ดแต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันใดๆสรุป การล้วงไหของเป็ด เชิญยิ้มเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลและไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดๆที่สนับสนุนว่าการล้วงใจทำให้ได้เลขเด็ด อย่างไรก็ตามความเชื่อและความหวังของคนในสังคมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและไม่ควรมองข้าม